ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในครัวนะครับ มาดู พ่อกับแม่ทำกับข้าว โอ้ยควันเยอะเลย นี่ย่างอะไรครับเนี่ย อันนี้พ่อย่างอะไรครับ
ย่าง
เนื้อหมู
ย่างเลี้ยงหมู
ป่า
หมูป่า
หมูป่า
หมูป่าหรือหมู่บ้านครับ
หมูป่าครับ
หมูป่า
เอ้า ที่แขวนอยู่ปะครับ
ที่แขนอยู่ครับ
อ่า
อ๋อ
ที่แขวนอยู่นี่
นี่อันนี้ได้มานานยังครับตัวนี้
นานแล้ว
โหเอามาย่างธรรมดาเลยเหรอครับ
ย่างธรรมดา มันก็สุกแล้ว
ก็กินกับข้าวได้ไฟสว่าง แล้วอันนี้แม่ทำอะไรเอ่ย
ผัดผักบุ้งจ้ะ
ผัดผักบุ้ง
<laughs>
นี่เป็นผัดผักบุ้งใส่อะไรบ้างครับ
ใส่หมู
แล้วอาหารหลักๆ อาหารพื้นบ้านของ ชาวเมียนเราอะครับ เป็นอะไรฮะที่เขากินกันบ่อย
ส่วนมากมันกินแต่ผักอย่างเดียว
เออ
ๆผัก
ส่วนมากก็กินผักนี่แหละ
กินผักแล้ว
แล้วนี่แกงอะไรครับเนี่ยนี่
อันนี้แกงจืดจ้ะ
แกงจืด
เออ
โอ้โหแล้วหน่อไม้อะ
แกง ผักกาด
บอก
ไม่
ดอกผักกาดกับหมู
พรุ่งนี้ผมจะลงไปในเมือง แล้วก็ผมจะซื้อกับข้าวมาทำข้าวให้กินตอนเย็นนะ
จ้ะ
พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะ
จ้ะ
พรุ่งนี้เย็นไม่ต้องทำกับข้าวเดี๋ยวผมจะทำให้กิน
<laughs>
ขอเลี้ยงหนึ่งมื้อ
จ้ะ
อันนี้อะไรครับมีอันนี้อะไรเนี่ย
หมูเจ้า
หมูเขาแช่เย็นไว้ยังไงครับ
เออ
หมู
ไม่ได้แช่
อ๋อไม่มีที่แช่ค่ะ
มีที่แช่อยู่
เออไม่มีที่ละ
ไม่มีเลย
ตู้เย็นก็ไม่มี
ใส่แช่น้ำแข็ง
ไม่มี
ไม่แช่เขาปล่อยเลยครับ
อืม ก็
เอาไม่บูดนะครับ
เอาเกลือหมักไว้ทำสุกไว้
อ๋อ
ก็มี มันมีตู้เย็น
โอ้ยขอโทษครับ
<laughs>
โอ้ยอร่อย โอ้ยอร่อย นี่หมามันมาทำอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี่ยฮะ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ สีนวล โอ้โหนี่ผิงอย่างอร่อยนะเนี่ย ไหน พี่เอามาโชว์ผมหน่อยครับ
โชว์ผมหน่อยนะพอดีว่า
โอ้โหเนื้อหมูป่าใส่เกลือยังครับเนี่ย
ใส่แล้วค่ะใส่เกียร์แล้วตาก
ใส่แล้ว
ใส่เกลือตากแห้ง
แห้งมา
มีลูกกี่คนครับเนี่ยอยู่กัน
มี
มีกันแปะหกคน
ทั้งหมดก็มีหกคนจ้ะ
6 คน
แต่ไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่มีคนเดียวอยู่บ้าน
คนเดียวอยู่บ้านแล้วที่เหลือไปอยู่ไหนกันบ้างครับ
เดี๋ยวก็ไปอยู่เชียงราย
ไปขายของบ้างไปทำงานบ้าง
เห็นไปขายน้ำเต้าหู้ที่เชียงรายคนหนึ่งเนี่ย
ใช่
ไอ้เขามาโชว์ผมใกล้ๆนิดนึงโชว์นิดนึง อันนี้เป็นหมูป่าย่างหมูป่าปิ้งนะครับก็เอาหมูป่ามาเสร็จแล้วเราก็ไป
หมูป่า
ทำใส่เกลือ
ใส่เกลือ
แล้วไปตากแดด
ตากแดด
สักกี่แดดครับ 2-3 แดด
สองแดดสามแดดก็ได้
แล้วก็เก็บไว้เลย
เก็บไว้เลย
แล้วก็พอจะกินก็มาปิ้งอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือเวลากินก็เราไปกินกับข้าวสวยใช่ไหม
บางที กินข้าวสวยครับ
แล้วก็น้ำพริกอ่ะมีน้ำจิ้มน้ำพริกอะไรไหมครับ
จิ้มครับมีน้ำพริกก็มี
น้ำพริกก็มีมัน ตำธรรมดาเนอะ
ส่วนมากไปกินตำน้ำพริกส่วนมากไปกินตำกับมะเขือส้ม
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศในครัวของ ชาวเมียนเราครับ บรรยากาศกันเองครับ
เสียดายไม่ได้ใส่ชุดเนาะ
เสียดาย
เสียดายไม่ได้ใส่ชุด
อุ้ย พรุ่งนี้ใส่ชุดไหมพรุ่งนี้
เออ
อุ้ยผมเหยียบไปนี่
เออน้ำเมื่อกี้น้ำไหล
อะไร
มีน้ำ
นี่กำลังทำอะไรเอ่ยตำน้ำพริก
เออกำลังตัดน้ำพริก
น้ำพริกของชาวเมียนนี่ใส่อะไรบ้างครับ ที่ว่าจะจิ้มนู่นจิ้มนี่
ถ้าตำธรรมดาก็ใส่
ใส่ครับ
ใส่เกลืออย่างเดียว
กระเทียมนิดนึงใส่เกลือกับ ผงชูรสนิดนึงก็
ใส่ได้นะ
ผักชี
ผักชีเกลือก็คือเกลือพริก
ก็ จะ
เป็นหลัก
เกลือพริกเป็นหลัก
นี่ใส่พริกแล้วพริกก็พริก ซื้อหรือพริกปลูกครับ
อันนี้ซื้อมา
นี่ใส่เกลือ
จ้ะ
พริกบุกก็มีตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใส่เกลือนิดนึงก็ใส่ผงชูรสนิดนึงก็
แห้ง
นี่เป็นน้ำพริกสูตรของ ชาวเมียนนะครับ เกลือกับน้ำพริกเป็นหลักเลย กระเทียมไหม
กระเทียมนิดหน่อย
กระเทียมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสไม่ต้องอะไรเสร็จเลย
เดี๋ยวก็ใส่ผักชีนิดหน่อยก็ใส่อะไรนะ
ผักชี
เขือส้ม <laughs> มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็ไปจิ้มกับหมูป่า
จิ้มก็ได้กินกับผักก็ได้
จิ้มผักกับผักก็ได้กับอะไรก็ได้
โอเคครับวันนี้ hotsia.com เราพามา ดูถึงในครัวของชาวเมียนนะครับพรุ่งนี้ ผมจะทำกับข้าว ให้กับครอบครัวชาวเมียน <laughs> เขาทานกันพรุ่งนี้จะลงไปจ่ายกับข้าวเองเลยครับแล้วก็ขึ้นมาตอนช่วงเย็นๆ ขอบคุณครับติดตามกันต่อไปครับ